แผ่นดินดอยลอยฟ้าเป็นคำนิยามของการเดินทางมาที่พื้นที่เล็กๆในอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ซึ่งมีจุดเด่นคือป่าต้นน้ำทีลอซูที่เป็นทั้งสมบัติอันขึ้นชื่อของแผ่นดินและทรัพยากรทางธรรมชาติที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านหลายชนเผ่าที่อาศัยอยู่นับหมื่นชีวิตแต่ยิ่งใช้มากขึ้นเท่าไหร่หากไม่ช่วยกันรักษาดูแลหรือปลูกเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะหมดไป สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปัญหาทางธรรมชาติของป่าสงวนในบ้านเราทุกวันนี้ก็คือการลดลงของความอุดมสมบูรณ์ทั้งพืชพันธุ์และสัตว์ป่าอย่างน่าใจหายนะคะ และที่ป่าต้นน้ำทีลอซูก็หนีไม่พ้นเช่นกันค่ะ แต่ในความโชคร้ายก็มักมีความโชคดีเสมอนะคะ ซึ่งเรื่องราวของเราในวันนี้เป็นเรื่องของหัวใจนักอนุรักษ์วัยเยาว์ที่คิดกอบกู้ธรรมชาติเอาไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ
ค่ะพี่
นี่น้องลักษิกาสมจิตหรือน้องใบเฟิร์นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้พาเพื่อนๆมาด้วย เพื่อนชื่ออะไรบ้าง
ก็เพื่อนคนแรกชื่ออิ๋วนะคะ ชื่อจริงชื่อจันจนาหมื่นอินตะค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วก็อีกคนนึงก็ชื่อเนตรค่ะ เนตรนภารูปขำค่ะ ก็เป็นเพื่อนที่เป็นแกนนำตั้งแต่
ค่ะ
แรกเริ่มเลย
คิดยังไงถึงได้มาทำงานทางด้านการอนุรักษ์ป่า
ตอนเด็กๆเนี่ยเคยเห็นป้ายที่สวนป่าสมเด็จย่า 90 พรรษา เห็นแล้วก็ถามพ่อกับแม่ว่าทำไมผืนป่าตรงนี้ทำไมปล่อยให้ป้ายทรุดโทรมไม่มีใครมาดูแล ก็ได้คำตอบเพียงว่าเมื่อสมัยก่อนเขากลุ่มชนที่เป็นหนุ่มสาวอุ้มผางค่ะ ตั้งชื่อกลุ่มขึ้นมาว่าชื่อกลุ่มดอกเสี้ยว เขาได้ทำผืนป่าได้กันผืนป่าตรงนี้ไว้
ค่ะ
ให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็ทำป้ายนี้เป็นจุดยืนไว้
ค่ะ
เพียงแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยได้ ถูกชะลอไป เพราะว่าถูกอิทธิพลจากบุคคลภายนอกที่เขาอยากจะมีผลประโยชน์ตรงนั้นนะคะ
พอที่เรามีความคิดแล้วเนี่ยนะคะ เราได้เริ่มจัดการแล้วก็เริ่มทำงาน
ต่ออย่างไร
ก็ตอนนั้นอยู่ม.2 อยู่เลยค่ะ ก็ไปชวนเพื่อนๆ เนี่ยเราไปบูรณะป้ายใหม่ดีไหมป้ายมันเก่าแล้ว แค่ไปถางหญ้าแล้วก็ทาสีใหม่ก็พอ
น้องใบเฟิร์นเนี่ยนะคะ มาชวนหนู หนูรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีที่เพื่อนมาชวนค่ะแล้วเพื่อนเขียนโครงการคร่าวๆมาให้หนูอ่านก่อน ก็เลยรู้ว่าความเป็นมายังไง ก็เลยอยากจะมาทำงานตรงนี้
แล้วหนูล่ะคะ พอเพื่อนชวนปุ๊บทำด้วยกันเลยป่ะ
ค่ะก็หนูก็มีความสนใจกับเรื่องนี้แล้วก็เลยเข้าร่วมโครงการ
แล้วได้มีการช่วยเหลืออะไรกันบ้าง
เปิดบูธเอารูปกิจกรรมที่เราไปสำรวจป่า แล้วก็รูปป้ายมาโชว์ให้เห็นว่าเนี่ยตอนนี้เราต้องการที่จะบูรณะป้ายใหม่ ซึ่งมันเป็นของพวกเราทุกคนแล้วเราก็ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนั้นเขาก็เลยเห็นความสำคัญใช่เราต้องช่วยกันงานแผ่นดินดอยลอยฟ้า ก็ไปเปิดบูธหากันก็ได้วันหนึ่งแล้วประมาณ1,000ค่ะ กิจกรรมที่เขาเข้าร่วมได้ด้วยก็คือ การที่ว่าเขาให้เงินเรามาแล้วเนี่ยหนูก็เลยขอชื่อเขาไว้ค่ะ แล้วก็มาเขียนบนป้ายสังกะสี เสร็จจากงานปุ๊บก็เอาป้ายสังกะสีมาติดตามต้นไม้ใหญ่ ๆ เพื่อประกาศแนวเขตว่าตรงนี้เป็นผืนป่าสมเด็จย่าเราต้องช่วยกันดูแลห้ามบุกรุก
การอนุรักษ์ต้นน้ำทีลอโซนะคะ ได้เริ่มจุดประกายตรงนี้ขึ้นมาได้ยังไง
พอดูแลผืนป่าสมเด็จย่าเนี่ยมันก็เกิดปัญหาที่ว่ามันมีขัดผลประโยชน์ใครต่อใครเนี่ยค่ะก็เลยไปดูที่พื้นที่ต้นน้ำดีกว่า เพราะว่าพื้นที่ต้นน้ำตอนนี้มันก็มีปัญหาตรงที่ว่าน้ำที่ชาวบ้านอยู่อะค่ะไม่พอใช้มีการแข่งแย่งน้ำกันทะเลาะกันเนี่ยค่ะก็เลยขอเข้าไปดูสักครั้งหนึ่งว่าต้นน้ำมันเป็นยังไงค่ะ
ตอนที่ตั้งกลุ่มของการอนุรักษ์ต้นน้ำของทีลอซูเนี่ยนะคะ พวกหนูได้มีการจัดการทำอะไรกันบ้าง
แรกเริ่มคือสำรวจเลยค่ะสำรวจเก็บข้อมูลแล้วก็เข้าไปคุยกับชาวบ้านตัวต่อตัวตามบ้านนะคะเข้าไปคุยถึงปัญหาแล้วเข้าไปคุยว่า พวกหนูอยากจะมาดูแลผืนป่าตรงนี้ ร่วมกับพี่ป้าน้าอาที่นั่นนะคะเพราะว่าหนูเป็นเด็กอยู่ในอุ้มผางเนี่ยมันอยู่ไกลกันก็จริง แต่ว่าตอนนี้มันต้นน้ำเทีลอซูมันวิกฤตแล้วแหละถ้าเกิดเรามัวแต่ดูแลกันเองแค่ในหมู่บ้านก็คงจะไม่ทันดังนั้นเรามาจับมือช่วยกันดีไหม สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากกลุ่มเครือข่ายเยาวชนอุ้มผางค่ะ วันนี้หนูจะมาขอความร่วมมือจากลุงป้าน้าอาว่าจะมาขอพื้นที่ปลูกป่าต้นน้ำอะค่ะ
有个ตู้เต้มั้ย有个还跟ซื้อด้านรอดกันเจ๊กันเจ๊เลยก็ตู้เต้ก่อนมั้ง
แล้วแม่ให้มาแม่มูนอดเลยไป ให้มาลูกลูกว่าบลู
ถ้าทำจริงๆอ่ะ ดีแต่ว่าถ้าแค่มาทำเล่นๆเนี่ยไม่ต้องทำไม่มีประโยชน์
วันนี้ก็คือเรายังไม่มีอะไรไง แต่ว่าขอความร่วมมือจาก พี่แล้วก็ทุกคนได้มีโอกาสได้ทำค่ะ
ปกมาเปียบยว่าเนาะไม่แกรอยาปกมาเวลาแกรอวันนี้แกปกมาเปียมั้ง โคกว่าเปียยันเนาะ
แล้วตอนนั้นใบเฟิร์นแก้ปัญหาอย่างไรคะ
ใช้เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะมาพูดคุยกันตามบ้านก่อนนะคะแล้วให้น้องๆเพื่อนๆพาไปตามบ้านไปพูดคุยไปทานข้าวด้วยเขาก็เลยเริ่มไว้ใจแล้วเริ่มให้ใจว่าเด็กๆกลุ่มนี้ทำกันจริงนะค่ะ
เวลาหนูไปคุยหนูคุยยังไงบ้าง
เอารูปภาพถ่ายไปให้ดูบ้างว่าเพราะบางทีเขาอาจจะไม่เคยเข้าไปในป่าต้นน้ำให้ไปดูว่าเนี่ยตอนนี้สภาพของป่าต้นน้ำของน้ำที่เราดื่มใช้ทุกวันเนี่ยเป็นยังไงเขาก็ตกใจว่าใช่ถ้าตอนนี้ อย่างน้อยเรามีส่วนร่วมในกิจกรรมของเด็กๆก็จะดีเพราะว่ามันไม่ได้ว่าทำแล้วเด็กจะได้แต่ว่าพวกเราจะได้กันเขาก็เลยให้พื้นที่อะค่ะมา
แล้วเราจัดการกันยังไงคะทางกลุ่ม
พื้นที่ที่เขาให้มามันกระจัดกระจายอยู่ไประแวกรอบๆหมู่บ้านตรงไหนอยู่ติดต้นน้ำก็จะเอาต้นไม้เอากล้าไม้มาปลูกก่อนมาฟื้นฟูก่อนเป็นอันดับแรกแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยชาวบ้านต้องการพันไม้อะไรก็พวกหนูก็จะไปเพาะแล้วก็ไปขอบ้างมาให้เขาอะค่ะ
ค่ะ
บางทีไปหาเขาเนี่ยเขาก็แบบไปเถอะไม่ทำจริงจังก็ไม่ต้องมาดีกว่าเพราะว่า ผืนป่าตรงนี้มีคนมาทำเยอะแล้วแล้วถ้าเกิดว่าพวกเรามาทำอีกแล้วทำไม่ได้เนี่ย คือเสียเวลาเปล่า ก็คิดท้อเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าหนูมีความโชคดี ที่ว่าเพื่อนนะคะเพื่อนของหนูเขา อยู่กับหนูตลอดเวลาแล้วก็เราก็ช่วยกันแก้ไขว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกันก็คือเราก็เข้าไปคุยให้ความเข้าใจว่า พื้นที่ที่ให้มา200กว่าไร่เนี่ยไม่ใช่เอามาเป็นของตนเองหรือว่ามาเป็นของโครงการแต่เป็นพื้นที่ของเขาแล้วเราหาอะไรเข้าไปปลูกให้ช่วยกันดูแล ช่วยกัน คอยสอดส่องว่าพื้นที่ตรงไหนที่มันถูกบุกรุกเราก็จะไปดูแลตรงนั้น
ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ลักษิกาสมจิตหรือน้องใบเฟิร์นอนุรักษ์ธรรมชาติที่บ้านเกิดเอาไว้แม้จะเจอปัญหาในบางครั้งรวมถึงการที่เธอต้องไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะเป็นอุปสรรคในการทำงานแต่ใบเฟิร์นก็ยังไม่ท้อสามารถขยายเครือข่ายของกลุ่มเครือข่ายเยาวชนอำเภออุ้มผางให้กว้างขวางยิ่งขึ้น
กลุ่มเครือข่ายเยาวชนอำเภออุ้มผางนี่ตามเสื้อที่หนูเขียนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่คน
ปัจจุบันนี้มีสมาชิกทั้งหมด 1,250 คน
ได้เข้ามารวมกับกลุ่มพวกพี่ได้ยังไงคะ
สมัครสมาชิกอะค่ะ แล้วพี่เขาก็เชิญชวนพวกหนูค่ะหนูก็ไปลงชื่อกัน
สองคนนี้ใครเข้าเป็นสมาชิกก่อนกัน
คนนี้ค่ะ
คนนี้ แล้วคนนี้มาชวนคนนี้ คิดยังไงเนี่ยถึงได้มาตามเพื่อน
ก็อยากพัฒนาธรรมชาติรักษาผืนป่าธรรมชาติให้อยู่เหมือนเดิมค่ะ
พอเข้ามารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยนะคะ ทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ก็คือเรียกรวมกันมาแล้วก็ทำกิจกรรมสันทนาการรู้จักกันว่าเราจะทำอะไรบ้างได้บอกน้องว่าเนี่ยก็คือที่ตั้งกลุ่มมาเพราะอะไรเราจะได้มาร่วมมือกันทำนะคะน้องก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องสนุกดี <laughs> ได้ออกนอกโรงเรียนบ้างค่ะเด็กๆก็เลยชอบ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่รู้จักการทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วก็ลงพื้นที่ป่าแล้วก็สำรวจกันค่ะ
แล้วงานที่อยู่ข้างหลังนี้เนี่ยเป็นงานของกลุ่มด้วยป่ะ
ค่ะก็
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
อันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะแต่คือชื่อเต็มๆคือเป็นศูนย์ประสานงานเครือข่ายเยาวชนอำเภออุ้มผางทำเป็นบ้านดินเพราะว่าช่วงปิดเทอมค่ะพวกเราว่างก็เลยคิดว่าถ้าเราไปใช้อิฐบล็อกก็คืออาคารที่สร้างแล้วเสร็จเลยก็คงไม่มีคุณค่าอะไรทางจิตใจแต่ถ้าเกิดเรามาช่วยกันย่ำดินปั้นดินกว่าจะมาเป็นศูนย์ประสานงานหลังเนี้ย
อือฮึ
เราต้องใช้เวลาทุกๆวันต้องตื่นแต่เช้ามาเตรียมหุงหาอาหารแล้วมาทำที่นี่แล้วมากินที่นี่มันเป็นอะไรที่เราประทับใจมากๆอะค่ะ
แล้วงบประมาณนะคะในการที่มาทำตรงนี้เนี่ยนะคะเราได้จากที่ไหนบ้าง
ก็คือ ขอทางบริษัทปตท.อะค่ะเพราะว่า คือหนูก็เขียนไปว่าเนี่ยพวกหนูจะทำศูนย์ประสานงานที่ว่าจะทำในเรื่องของการดูแลป่าพลิกฟื้นป่าต้นน้ำทีลอซูก็คือเขียนขอไปทางปตท.ก็ให้งบประมาณมาสนับสนุนให้ซื้ออุปกรณ์ค่ะแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆเพราะว่าที่นี่มันไกลก็เลยแบบถ้าเกิดว่าสร้างอะไรมันยิ่งทำบ้านดินก็ยากด้วยอะค่ะแล้วก็มีบริษัทที่มาถ่ายทำสารคดีเขาก็คอยให้เงินสนับสนุนทุกๆปีด้วย
พวกหนูเนี่ยทั้งทำงานนะคะแล้วก็ทั้งต้องเรียนหนังสือพี่ว่าค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันเนาะมีการแบ่งเวลาอะไรกันยังไงคะ
ก็คือจะใช้เวลาช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้องๆเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่ว่าขยันเรียนกันทุกคน มันไม่ได้รบกวนเวลาอะไรมากแต่ก็มีบ้างที่ว่าไม่มีเวลาช่วงใกล้สอบก็เราก็จะเว้นระยะห่างไว้เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเนี่ยถ้าเสียการเรียนแล้วมัวแต่ทำกิจกรรมมันก็ไม่ได้
ค่ะ
ภูมิใจค่ะ ว่าลูกได้อนุรักษ์ป่า แล้วก็ช่วยให้ชาวบ้านอุ้มผางมีรายได้ด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำตกทีลอซูนี่เป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวค่ะ ของอุ้มผางเป็นแบบ หลักใหญ่เลยค่ะ ที่รายได้ของชาวบ้านได้ตรงนี้ค่ะ ลูกก็บ่นบอกว่าบางทีนี่ทำไปก็ท้อเหมือนกัน บางทีก็หลายๆอย่างเนาะเขาก็ ทำแล้วได้อะไรละพ่อแม่บอกเงี้ยอ้าวเราก็ช่วยสังคมไงลูก
เป้าหมายของกลุ่มเครือข่ายเยาวชนอำเภออุ้มผาง ต่อไปเนี่ยนะคะ จะทำอะไรกันต่อ
ตอนนี้นะคะก็เป็นการขยายเครือข่ายค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้พวกหนูเองที่เป็นแกนนำอยู่ก็ได้ย้ายกันไปเรียนที่มหาวิทยาลัย
อือฮึ ค่ะ
ก็เลยทำให้ว่าเราต้องมีน้องที่มาสืบต่อกิจกรรมอะค่ะ ตอนนี้ก็มีเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม
อืม
แล้วก็โรงเรียนบ้านกล้อทอแห่งนี้ด้วยค่ะ เป้าหมายต่อไปก็คือจะขยายมากขึ้น แต่ว่าก็เป็นโรงเรียนรอบๆนอกค่ะ
อื
ในละแวกที่อยู่ในอำเภออุ้มผางนะคะ
ม แล้วคิดจะทำงานทางด้านการอนุรักษ์เนี้ยไปอีกนานแค่ไหนจ๊ะ
ก็จนกว่า จะ ตายมั้งคะ เพราะว่าตอนนี้พวกหนูนอกจากน้องๆแล้วที่มีกิจกรรมตรงนี้ หนูเองที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยก็ไปตั้งกลุ่มขึ้น แล้วก็มาลิงก์กันกับที่นี่ด้วยอะค่ะ
คิดยังไงกับ ป่าต้นน้ำทีลอซูคะ
ก็คือป่าต้นน้ำทีลอซูแห่งนี้มันมีความสำคัญกับ ผู้คนที่นี่ วันนี้เรายังมีน้ำใช้อยู่ แต่ว่าวันหน้าถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ย เราจะอยู่กันได้อย่างไร เราในฐานะเยาวชนคนหนึ่ง รวมกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็อาจจะได้สร้างสรรค์ให้พื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น และผืนป่าแห่งนี้ก็คงจะมีความอุดมสมบูรณ์ตราบจน พวกเราตายไปก็ยังให้มีไว้ใช้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้ต่อไปค่ะ
นั่นก็คือน้ำก็คือชีวิตของเรานะคะเหมือนโลหิตที่หล่อเลี้ยงร่างกายเนาะ
เขาจะเสนอโครงการขึ้นมาเสนอโครงการขึ้นมาให้เราดู ผมเห็นว่าคงเป็นโครงการที่มันมีประโยชน์ แล้วก็สร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชน ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ก็เลยให้ความร่วมมือสนับสนุนทุกอย่างที่เขาร้องขอมา เช่นถ้าเขาไปออกโครงการแล้ว ขลุกขลักเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องลาเรื่องอาหารการกิน หรือเรื่องการขอความร่วมมือจากหน่วยงานอื่น ๆ เราก็มีหน้าที่ในการสนับสนุนเขา
ถึงแม้จะเจออุปสรรคมากมายแค่ไหน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย อุปสรรคได้สอนว่าเราไม่ควรที่จะ ทอดทิ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นไว้ข้างหลัง เพราะคนที่มาตาม ดูเราเนี่ยยังมีอีกเยอะ มีเป็นพัน แต่เราล้มคนเดียวเนี่ย เราน่าจะลุกขึ้นสู้ เพราะน้องเขาก็ยังคอยถามอยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะปลูกต้นไม้ นั่นคือแรงผลักดันที่ว่าเราต้องมีกิจกรรมให้น้องนะ แล้วก็ถึงแม้กิจกรรมเราจะไม่เยอะแต่การวางแผนงาน การที่ว่าเข้ากับชุมชน รวมคนในชุมชนได้ รวมเยาวชนได้เนี่ย มันเป็นงานที่หนักกว่าการปลูกต้นไม้เยอะ เพราะป่าเราไม่จำเป็นต้องปลูก มันฟื้นขึ้นเองโดยธรรมชาติ การที่การพื้นที่ป่าได้นั้นคือจุดมุ่งหมายที่สูงที่สุดค่ะ
การอนุรักษ์ไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่เป็นเรื่องของเราทุกๆคนที่จะต้องช่วยกันรักษาทรัพยากรอันมีค่าไว้ เหมือนอย่างกลุ่มเครือข่ายเยาวชนอำเภออุ้มผาง กลุ่มเยาวชนตัวเล็กๆนะคะ ที่มีหัวใจของการอนุรักษ์ที่เต็มเปี่ยม ผู้ทำหน้าที่ดูแลป่าต้นน้ำทีลอซัวเอาไว้ให้อยู่คู่กับแผ่นดินไทย แผ่นดินดอยลอยฟ้าที่สวยงามนี้ตลอดไปค่ะ และช่วงหน้านะคะ อย่าลืมติดตามชมช่วงคนไทยใจดีกันค่ะ
คนไทยใจดี
ปตท.สผ.ร่วมพัฒนาคุณภาพเยาวชนไทยให้มีโอกาสได้รับการศึกษา ซึ่งเปรียบเหมือนการติดอาวุธทางปัญญาให้กับอนาคตของชาติค่ะ ถึงจะมีปัญหาสุขภาพ โดยป่วยเป็นโรคโลหิตจางมาตั้งแต่กำเนิด แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคที่ทำให้การเรียนของน้องนิรมนแสงกุล โรงเรียนพาณิชย์ชีวอุปถัมภ์อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีด้อยกว่าเพื่อนๆ ซึ่งจากความขยันหมั่นเพียรและตั้งใจเรียนมาตลอดทั้งปีทำให้น้องนิรมนได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในเยาวชนที่เข้ารับทุนจากโครงการมอบทุนการศึกษาของปตท.สผ.ประจำปี 2555 ที่จัดต่อเนื่องมาถึงปีที่ 11 แล้วค่ะ ซึ่งปีนี้มีนักเรียนจากโรงเรียนเครือข่าย 11 แห่งที่อยู่โดยรอบโครงการ PTTEP 1 สุพรรณบุรีเข้ารับทุนการศึกษาจำนวน 342 ทุน ซึ่งไม่เพียงเป็นการมอบโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนไทยที่มีผลการเรียนและความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เท่านั้น ยังเป็นการช่วยแบ่งเบาปัญหาค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองที่ต้องเตรียมไว้ให้แก่บุตรหลานอีกทางหนึ่งด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยปตท.สผ.มีโครงการมอบทุนการศึกษาใน ทุกพื้นที่ที่เราเข้าไปดำเนินการนะคะ เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่านะคะจากทรัพย์ในดินสู่สินทรัพย์ปัญญารักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ จากทรัพย์ในดินนี้ก็คือเราได้รับ ผลผลิตจากปิโตรเลียมซึ่งอยู่ใต้พื้นพิภพของเราเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะ return สู่สังคม กลับคืนสู่สังคมด้วยการสร้าง ปัญญานะคะให้ความรู้แก่เด็กนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีสินทรัพย์ ซึ่งคิดว่าความรู้เนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ที่จะติดตัวเขาไปถาวรตลอดไปนะคะ
ร่วมสนับสนุนเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดีมีการศึกษา เพื่อเป็นรากฐานการพัฒนาสังคมไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืนโดยปตท.สผ.
การวางแผนงาน การที่ว่าเข้ากับชุมชน รวมคนในชุมชนได้ รวมเยาวชนได้เนี่ยมันเป็นงานที่หนักกว่าการปลูกต้นไม้เยอะ เพราะป่าเราไม่จำเป็นต้องปลูก มันฟื้นขึ้นเองโดยธรรมชาติ การที่การพื้นที่ป่าได้นั้นคือจุดมุ่งหมายที่สูงที่สุดค่ะ